น้ำเปล่าค่ะ เปิดแก๊สเลยค่ะ ตามด้วย คนอไก่นะคะ ใส่หน่อยนึงค่ะ คนอไก่ ผงชูรสค่ะ ซีอิ๊วขาวตาเด็กในพานทองนะคะ รอให้น้ำเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ น้ำเดือดแล้วค่ะ เอาหมูสับใส่เลยค่ะ เอาปลาหมึกใส่เลยนะคะ ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งค่ะ อืม เดือดแล้วค่ะ เอาลูกชิ้นที่ปาดไว้เป็นครึ่งใส่เลยค่ะ คนได้ รอให้เดือดอีกหน่อยก็สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้าลูกชิ้นพองก็สุกแล้วนะคะ รอให้ลูกชิ้นพองแป๊บหนึ่งนะคะ ปลาหมึกกับหมูสับสุกแล้วค่ะ ใส่วุ้นเส้นเลยนะคะ ยายชมพูจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่าน้ำปลามันกลิ่นแรง ยายชมพูใส่ซีอิ๊วขาวเอา เดี๋ยววุ้นเส้นนิ่มก็สุกแล้วค่ะ รอให้วุ้นเส้นนิ่มแป๊บหนึ่ง สุกแล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เจ๊พี่น้อง วันนี้จ้ะพี่น้อง สุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่คอยสิมาเฮ็ดอีหยังมื้อนี้คอยสิมายำวุ้นเส้นสู่พวกเจ้ากิน อันดับแรก คอยอันคั่นบักนาวก่อนเนาะจ้ะเนาะ ลมแห้งอืมเมื่อคืนเพิ่นว่าพายุเข้าเมื่อคืนนี่ก็ลมแห้งตึงตังตึงตังตึงตังแต่บ่ค่อยมีฝนปานใดบัดนี้ตื่นมายามมื้อเช้าอืมเห็นฝนตกบัดนี้ลมยังบ่ทันได้หยุดอยู่อืมลมแห้งคักอีหลีข้างนอกอ่ะ อากาศหนาวมื้อนี้หนาวๆเย็นๆ เพิ่นก็ได้หยังกินเที่ยง มากินข้าวกับยายชมพู่เนี่ยยายชมพู่สิเฮ็ดอัน ยำวุ้นเส้นสู่กินเนี่ย ยำวุ้นเส้นซีฟู้ดสู่กินเนี่ยยำวุ้นเส้นอ่ะหยังก็ ยำวุ้นเส้นหมูสับซีฟู้ดเนี่ย ไปล้างมือแป๊บนึง มาแล้วจ้ามาแล้ว ตำบักพริกก่อนมาทีนี้ ใส่บักพริกจักหน่วยเอามีดมาใส่เอาเอาไปนี่เอา เดี๋ยวเอามีดไปเก็บก่อนแป๊บนึงใส่บักพริกจักหน่วยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าใส่บักพริกสิบหน่วยกระเทียมสี่แง่งนะจ๊ะเนาะมองหน้าต่างข้างบ้าน เมื่อวานเขา มีงานแต่งการ มองอีกครั้งเห็นเขานั่งจูจีโอ้ยใครกันนี่มันคือพ่อใหญ่ปีเตอร์กับแม่ใหญ่ชมพู่ใจจะขาดแล้วเอ้ย ใจจะขาดแล้วเอ้ยแป๊บหนึ่ง เห็นเขาดับไฟนอน กอดหมอนนึกแล้วนอนหลับฝัน ใส่เป็นตาเอาพริกสิกระเด็นใส่ตา ตรงนั้นนวลตรงนั้นนิ่มตรงนี้ขาวโอ้ยใจจะบ้าช้ำอีกทีจะมีบ้างไหม ดังกับบ่มี โอ้ยบ่มีดังใส่อันสต็อปแว่นเลยบ่มีดังเลยเห็นบ่ ใช่ค่ะ ดังหายนะคะ สามารถเหลือแต่หูไว้หายใจกับพ่อเนาะจ้ะเนาะ โบเป็นตาเผ็ดแท้ นี่ กระมังยักษ์ อืม ขวดใส่เลยนะคะ เลือดสมุนแตนเลย เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ มาแล้วจ้ะมาพร้อมหม้อนะคะมาพร้อมหม้อ จะเอาอะไรใส่ก่อนมองไม่เห็นเลยค่ะมองไม่เห็นเลย มอเดอร์ <laughs> ดักเธอดังเอา จวดจวดเอาอย่างใส่เทสเลนนะจ๊ะนะนี่ โอ้อายขึ้นหวนหวน ขูดก่อนนะคะ เสียงพญา โอ้บอกพริกขึ้นดัง หวนหวนเลยบอกพริกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาห้องนี้ก่อนอ่ะ แล้วก็ใส่หยัง โอ้บอกพริกขึ้นดัง เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ออกกันบอกพริกมันอายขึ้นดัง <laughs> มีหอมแดงหอมแดงหั่นไว้แล้วแล้วก็อันบะเคียเคีย แล้วก็อันต้นขึ้นช่ายต้นขึ้นช่ายแล้วก็อัน ผักซี่ใส่เลย ใส่หมดเลย บักนาว นาวบักนาวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแก้นี่ออกก่อน นาวค่ะบักนาวโอ้ เสียงนกห้องนั่น อุ้ยหอมพี่น้องบัดที่นี่ หอมหอมโอ้สี สีทนได้ สีทนได้นะคะ โอ้มองเห็นปะขนาดเขาใช้เป็นตาดำเขายังมองเห็นสีเลย หิมะบัดที่นี่มากินน้ำกันพุ่นอ่ะ เลิศ เลิศนะคะมันเลิศ ขอชิมก่อนขอชิมก่อน มันอะไรอยู่ข้างหลังพุ่นอ่ะ อืม แซ่บพอแล้วพอแล้วอืมหัดปากหัดข้าง หัดปากหัดข้างนะโอ้แซ่บพอแล้วนะคะพอแล้วบักนาวที่เหลือเอาใส่กลับไว้ค่ะ ใส่กลับไว้กลับน้อยๆนะคะ เหลือไว้ใส่วันหลังนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ไว้ใส่วันหลังใช้อีกวันหลังได้นะคะ เดี๋ยวจะจัดใส่จานนะคะ มาแล้วค่ะ มาพร้อม จานเป็ดคู่นะจานเป็ดคู่นะคะ ใส่เลยค่ะ โอ้ยเลือดสมิแต่เลย หล่นคัก เบิ่งคักคักบัดทีนี้ เลิศบ่จ้า สีงามเป็นตะกินบ่ ผักสลัด กับผักซี่ หิมะบัดที่นี่มากินน้ำกันพี่น้อง พี่น้อง